เฮ้ยไอ้เหี้ย เฮ้ยไอ้เหี้ยโปปะเนี่ยไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ เดี๋ยวนะ
นี่เยอะไปเยอะไปเยอะไป
ไอ้เจไอ้สัตว์โป
ไอ้เหี้ย จริงเหรอ
มึงดูจุกดิเดี๋ยวมึงก็รู้
ไอ้เหี้ยแบบ
ไม่รู้ว่ามีคนไหวเลย
กูก็เฮ้ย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 
มองว่ามันวิ่งไหวปะ
ไอ้ก๊อฟกูขนลุกว่ะ กูกระโดดหน้าต่างมาแล้วแต่มันตีของกูตกตรงกลางบ้านเล็ก
เออ <laughs> ไม่โปก็ปิงอ่ะ
มันตีของกู มันตีของกูตกตรงกลางบ้านเล็กได้ยังไง เฮ้ยมันแปลกๆวะเนี่ย ไอ้ก๊อฟช่วยกูด้วย
ไอ้ก๊อฟมันไปแล้ว
ไปไหน
ไม่รู้มัน
เอ้า กูก็ว่าอยู่มึงบนบ้านเล็กทำไมมึงยังโดนมันตี
<laughs> มันโป กูวนไม่ได้วนไม่ได้เลย
โอ้โห โอ้โหโอ้โห
อยู่กับมึงเหรอ
โอ้โหกูแทงหลังนะกูแทงหลังอยู่ในบ้านเล็กนะ
อยู่กับมึงหรือเปล่า
ใช่ใช่อยู่กูบ้านเล็กมันไปแล้วนะมันไปแล้ว เนี่ยน้องๆเห็นเห็นไฟฉายผมตกปะผมอะกระโดดหน้าต่างไปตั้งนานแล้วนะเว้ย
หรือว่ามันปิงกันมันไม่โปก็ปิงไงเฮียมีสองอย่างอ่ะ
เนี่ย ผมผมกระโดดหน้าต่างไปตั้งนานแล้วไฟฉายผมตกอยู่ตรงเนี้ย
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนสวัสดีบางบอยนะครับ
เท่ากับว่าในจอมันอ่ะมันเห็นผมอยู่ตรงนี้เว้ยแต่ผมอ่ะกระโดดหน้าต่างไปแล้ว
ไอ้แซคขอบคุณแซฟเทียสามที่สิบเอ็ดด้วย
โอ้โหกูเหลือเชื่อ ว้าว ตัดตีโคตรเอ้
มันไม่เหมือนปิงอ่ะแต่ว่ามันกูว่ามันไม่ใช่อ่ะ
มึง เดี๋ยวนะมึงระยะตีมึงพี่เอกฮันล็อกเกอร์ใน Home Sweet Home มันเนี่ย โอ้โห
อยู่กับกู
กูชอบ
อยู่กับกู
แล้วคนจะได้รู้
ไอ้เจมันเดินโคตรไวเลยเจ
สวย
โอ้โห
ตาแรกกูเจอลิง
ลอยเหี้ยอะไรล่ะไอ้สัตว์มึงดูดิ
สวยสวย
ไอ้เจ ชัดแล้ว
ไอ้เหี้ยผีจีนอีกแล้ว
รอบนี้รอบนี้ใช่แล้วรอบนี้ใช่แล้วรอบนี้ใช่แล้วเจเจช่วยดิ
มึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหน
ปันฟ้า
อเล็ก มากูมากูมากูมา
โอ้ไอ้สัตว์
มันใส่หน้าใส่มึงด้วยมันบอกว่ามึงอะอ่อนไอ้เบนซ์
ไอ้เจ แล้วมันจะจูยังไงมันจูไม่ได้
<laughs> ทำไมมึงแบบมึงวนไม่ได้วะ
มึงก็มึงวนนี่ใครจะวนได้มันเฝ้ากูแล้วเจมึงรีบปั่นเร็วโทเทมไฟอยู่สายกลางอยู่ตัวในทุ่งข้าวโพดทุ่งข้าวโพดทุ่งข้าวโพดตรงนี้กูแกะแต่แกที่มันมาเจอกูอ่ะ
มันจะรู้ว่ากูอยู่ มันจะรู้ว่ากูอยู่ เฮ้ย
มึงมีสิ่งที่เรียกว่า Borrowed Time หรือเปล่าถ้าไม่มีมึงช่วยไม่ได้นะ
มันจะรู้ว่า ไม่มีไม่มี ไม่มีไม่มีไม่มี แล้วมึงบอกให้กูทีหนึ่งนะโอเคป่ะ
มันตีกูอยู่แล้ว
โอ้โหกูตกตายยากไม่ไป
โอเค
กูเลยเชื่อ มันกลับมาหากูแล้ว เรียบร้อยลาก่อน้
<laughs> มันจูไม่ได อะไรเจมส์ตายแล้วเหรอ
ตายหาแล้วรออะไรอ่ะ
โอ้โหมึงยังไม่ได้ปราบโปเลยนะ
ปราบก็เหี้ยแล้ว ปราบยังไงดีกว่ากูถามหน่อย
<laughs> มึง
โอ้ ปราบยังไงอ่ะจะให้ปราบยังไงอ่ะ คือตีแม่งโคตรไกลอ่ะ เหมือนมันมี perk ตีไกลอ่ะ
มันไม่ได้ตีไกลมันแค่วิ่งไว <laughs> มันตีปกติแหละแต่ว่ามันมันมันวิ่งไว
กูว่าผีไทยแน่เลยว่ะ
<laughs> ใช่เหรอ
โอ้ผีจีน <laughs> อีกแล้วอีกแล้ว โอ้เจอแม่งทุกตาผีจีนไอสัตว์ เมื่อไหร่แม่งจะแบนโซนจีนออกวะ Dead by Daylight กูไม่อยากเล่นกับคนจีนเลยนะเว้ย แม่งเจอแต่แบบเนี้ยเอาจริง
มึงเหยียดเชื้อชาติเหรอ
กูไม่ได้เหยียดเชื้อชาติเว้ยกูจะบอกว่าวันเนี้ยกูไปทำคลิปไมเคิลเมเยอร์มองทะลุมา แล้วแม่งกูเจอคนที่แบบ มันรู้ว่ากูอยู่ตรงไหนอะแล้วแบบ ไอ้เหี้ยแบบรู้รู้ตำแหน่งกูหมดอะ
มันมี perk แมวหรือเปล่า
ไม่มีไอ้สัตว์กูเช็คตอนจบ
มึงมองโลกในแง่ร้ายอาจจะมี perk แมวก็ได้นะเจ
กูกูกูเช็คคลิปกูเช็คตอนท้ายไม่มี perk แมวไม่ใส่เหี้ยอะไรมาสักอย่าง
ใช่เหรอ
แต่มันเห็นเออมัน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 วนกำแพงทึบอะ
เฮ้ย ดักเหรอดักกับน้องดักกับน้องดักกับน้อง
โดนไอ้เบนโดน ไอ้เบนโดน
เฮ้ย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 
มันจะใช้ปิงตีมึงนะไอ้เบน โดนอุ้ย
เจกูช้ำอยู่เจถึงแม้มันจะวิ่งไวก็เถอะ
จังหวะควรโดนนะ เปไปแบบไม่มีอีโก้ไปหนึ่ง step เรียบร้อย ไอ้เบนเรียบร้อย เย็ด โดน <laughs> ไม่โดนได้ยังไงอะ
โอ้ยเจไกลเกินเจไม้มันไกลมากเจ
เรียบร้อย
โอ้ยเหี้ยมึงขี่มอไซค์ไล่กูไอ้สัส
ตามหา
โทษ
อันนี้เป็นเวอร์ชันแบบสามร้อยเก้าสิบเก้าดอล
เอ้ยมันใช่กูจุยอีกรอบเหรอ
มันให้โอกาสมึงอีกรอบเหรอไม่ไม่มันเห็นหลอดอยู่มันเห็นหลอดอยู่ เออ เฮ้ยเพื่อนเราหลบตู้ทั้งสองคนเลย
มันยังมันยังกล้ามาบูลลี่กูอีกเหรอวะกูถามจริงๆนะเล่นโปรเนี่ยไอสัตว์กูถามจริงๆ
กูจะดูนะเพื่อนคนนี้มันแอบตู้
ฉันสเต็ปปลาไหลไฟฟ้ารูปแม่น้ำอเมซอนให้จานเจดูหน่อยเหรอนี่สเต็ปปลาไหลไฟฟ้ากูไปก่อนเลยสเต็ปปลาไหลไฟฟ้า
ไฟฟ้า เอาเหี้ยอะไรไปรอดอ่ะสิบไฟฟ้า
กูมาเล่นเกมแรกของวันกูก็เจอเลยเหรอโอ้ไอ้เหี้ยไอ้เจมกด report มันด้วย
report report นี่ขอบคุณคุณแชมป์นะครับผม donate ไปยี่สิบบาทพร้อมกำลังใจนะครับติดโควิดขอให้หายไวนะครับผม
โอ้เหลือ
ขอให้ไม่มีผลกระทบต่อร่างกายมากมายนะ โอ้ด่านดีๆ โอ้โหมันจัดฉากฆาตกรรมว่ะ มันจัดฉากฆาตกรรมเราในห้องปิดตายว่ะไอ้เบนซ์
ผีใส่เหรอผีใส่เหรอ
โอ้โห
ไอเจ
ผีใส่มามึงดูดิ
อ๋อก็ตามนั้นอะเนิร์ดปะ มีล็อกเครื่อง
เฮ้ยเดี๋ยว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 เหมือน Ghostface เลยว่ะเดินผ่านไปเมื่อกี้
โอเค
เหมือน Ghostface เลยเมื่อกี้มันเงาดำๆตะคุ่มตะคุ่มลอยผ่านข้างหน้ากูไป
เอาให้ชัวร์ให้ชัวร์
ชัวร์ชัวร์
รถเฟกไอ้เฮียแล้วหมูไอ้สัส
เอาหมูเหรอไอ้เหี้ยดักตบอาลีไอ้ก๊อฟชัวร์เลย อาลีไอ้ก๊อฟชัวร์เลยคนเนี้ย
เจปั่นไฟเจ
ไอ้เบนอยู่กูชั้นหนึ่ง
ได้บริเอลด้วยครับเออมึงใช้กี่แผ่นแล้วเนี่ย
แผ่นเดียวแผ่นเดียว
ด่านนี้ไม้ไม่ค่อยเยอะขนาดนั้นนะ
แผ่นเดียวก็เสียวถึงท้องน้อย
เฮ้ยไม่มีรูนนะเจ ไม่มีรูนนะ เออ ไม่มีรูน เป็นไปได้ยังไงคิดผีไม่ใส่รูน
อยู่กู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 
มึงทุกนานจังวะเจ
กูเล่นกูเล่นให้กูเล่นให้เบน
สวยแล้วไอ้เหี้ยกูไม่อยากจุกต่อไอ้เจเลยทุกคน
กูเล่นให้กูเล่นให้กูเล่นให้เบนกูเล่นให้เบน กูเล่นให้เบนกูเล่นให้เบน
กูถามจริงๆจากใจเลยนะมึงกี่แผ่นแล้ว
อะไรสอง
ไม่เชื่อเอาแบบว่าเรื่องจริงอ่ะอันอันนี้อันนี้ไม่เอาไม่เอาข่าวลวงไม่เอา fake news ไม่เอา
สอง จริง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 เรื่องจริงเรื่องจริงเรื่องจริง
fake แท็กซี่
ไม่ fake ไม่ fake แท็กซี่ไม่ fake อะไรทั้งนั้นอ่ะ
มึงจุกนานขนาดนี้มึงจะใช้สองแผ่นได้ยังไง
สองกูบอกว่าสองก็สองสามแล้วเนี่ย เฮ้ยมันมี Tinkerer ไอ้เบน
จินจินเอาอันนี้ออกไปหน่อยจิน
ไอ้เบนเร็วๆ
อืม ได้เลย มาไล่เพื่อนแล้ว
เอามันไปเจโอ้โหมันมันรู้ว่าใครของจริงอะมันไม่ยอมไล่ผมอะน้องๆผมใช้ไปแค่ห้าแผ่นนะด่านเนี่ยมันไม้ประมาณยี่สิบสามแผ่นผมจำได้ผมเคยมานั่งนับไก่ก๊อฟอยู่
เสียงไม้ชัดมากใช่ครับเมื่อกี้พับไม้ใต้ตีนผมเลย
เสียงน้ำพับเลยปะ
เออเสียงดังพับเลยพับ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 เลยนะ
เร็วๆปั่นเร็วๆกูโอ้โหจุงให้โคตรนาน
มึงบอกเพื่อนเถอะมึงบอกเพื่อนเถอะ
ขนาดมึงยังบอกขนาดมึงยังบอกเลยว่าทำไมเจจุกนานจังวะ
มันอยู่ข้างนอกไอ้เจเครื่องเครื่องเครื่องตรงข้างนอกอ่ะเครื่องตรงข้างนอกปั่นไปเยอะเจเครื่องตรงข้างนอกตรงสวนอ่ะ
โอเคโอเคขนาดมึงยังบอกเลยว่ากูจุกนานจังวะแล้วทำไมแบบเครื่องไม่ค่อยเดินเลยวะผมไม่เข้าใจเลยน้องๆ
ก็กูปั่นคนเดียวเนี่ยกูปั่นเครื่องที่สองอยู่
กูปั่นด้วยกูปั่นตรงห้องพยาบาลนะไอ้รอบไม้กว้างๆอ่ะ
มันมี Tinkerer ใช่ปะ
มันต้องไปไล่คนจริงใช่ใช่
มาหากูแล้วเจ อยู่กับกูเจ
กูช่วยเพื่อนนะอย่างนั้นอ่ะ
เจอเลยอยู่กับกู
เฮ้ยกูช่วยเพื่อนนะไอ้เบนซ์ เบนซ์กูช่วยเพื่อนนะ
อุ้ยเฮ็ดเคไกลจังวะไอเจมึงใช้ไม้ชั้นไหนไปแล้วบ้างอะเจขอแจ้งจุดหน่อย
ถ้าหลุดบอกด้วยถ้าหลุดบอกด้วย ไอ้ตรงห้องสมุดตรงห้องสมุดสองแผ่น
ไอ้มันไม่ไล่กูเหรอมันทิ้งอะเจ
เชี่ยกลับมาเฝ้าวะเนี่ย เพื่อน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 ระวังระวังระวัง กำลังฮิวนะกำลังฮิวนะ อยู่ตรงทางขึ้นชั้นสาม
เจกูจะล้ม
การเจร่างทองเมื่อกี้ผมร่างทองจัดเลยนะผมบอกให้
โอ้ตรงนี้ ไม้ตรงนี้ก็ใช้ไปแล้ว
ฆาตกรมันไม่ได้เอาอันนี้มาเหรอไอ้เบนซ์
อะไรไม่มีเครื่องตรงนี้จะเสร็จนะเครื่องในห้องห้องเฮียอะไรสักอย่างหนึ่งอะไรนะ
มันไม่ยอมใส่หัวมันเหรอ ทำไมมันไม่ยอมใส่หัวเลยอะ
กูจะไปรู้มันเหรอกูจะรู้มัน
แล้วมันไม่แล้วมันเอาอะไรมานี่ไงนี่ไงให้กูทักต้องให้กูทัก
เฮ้ยนี่ไงใส่แล้วไอ้สัส <laughs> มึงทักอ่ะมันดู stream sniper rifle มึงอยู่นะ
ต้องให้กู ทัก โอ้ stream กูไม่มี delay ไง มันเอาใหญ่นะไอ้หมอนี่นะ
อืมเพื่อนช่วยรับ กลับปะ
อยู่กูอยู่กูอยู่กู
โอ้แกหัวยากเจหัวกูแตก
กูเปย์ไม้แบบไม่มี economic
อันเดียวออกครับคนคนดวงดีอ่ะอืมแต่ว่าผมดวงไม่ดีนะ สุดเถอะ เจหัวกูแตกว่ะ เจ
โอเคกูล่วงให้แล้วเบนซ์กูล่วงให้แล้ว
เจหัวแตก
กูล่วงให้แล้วกูล่วงให้แล้วเพื่อนปั่นอยู่นะ
เจกูหัวแตก
มึงก็โดนแตกไปเลย มันอุ้มกูแล้ว มันอุ้มกูแล้ว เพราะว่าเราดวงไม่ค่อยดีไอ้เบนซ์ไปทางมึง
มาทางกูปะ
ไม่ไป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 
เดี๋ยวกูช่วยให้มึงอยู่ชั้นหนึ่งหรือชั้นสองอะ
มันมีโอกาสมันมีโอกาสที่จะหลุดหลุดจากเครื่องเดียวกันปะ มันอยู่ชั้นสองชั้นสอง
มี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 
มาช่วยกูได้เบนซ์
อยู่ดิแต่ว่ามึงจะมึงจะแกะหัวทันป่ะ
มึงมึงมึงมองหลังให้กูด้วยมึงมองหลังให้กูด้วยมึงมองหลังมึงโอเคปะ
มึงจะแกะมึงต้องไม่แกะหัวนะเจมึงไปแกะเดียวกูดิ
โอเคได้เดี๋ยว ไปแล้วครับผม
<laughs> หัวแตก
สรุปมันแกะอันเดียวกันได้ไหมเบนซ์
เฮ้ยเจมาแล้วเจ
ไอเบนซ์รับไปที่อื่น
โอเคโอเคโอเคกูเล่นตรงนี้ให้กูเล่นตรงนี้ให้โอ้โหไม่มีอะไรเล่นแล้ว
แกะหัวยาก
เจ มึงช่วยบอกทีว่ากูควรเล่นชั้นหนึ่งหรือชั้นต่อมึงบอกแค่นี้พอ
ชั้นหนึ่ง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 ชั้นชั้นสองกูใช้ไม้ไปเยอะ
โอเคโอเค ชั้นหนึ่งนะชั้นหนึ่งนะ
เชี่ยแกะหัวยากชิบหายเลยน้องๆ โอ้โหไม่หลุดไม่หลุด
เฮ้ย
ไม่หลุด หัวไม่หลุด
กูถามจริงๆไอ้สัส
กูใส่หัว กูแกหัวเอามาใส่มึงอีก
แล้วมันไม่ใส่หัวคนอื่นนะเว้ยมันใส่หัวเราสองคนอะ
<laughs> มันเลือกไง มันเลือกไงมันเลือกเป้าหมายไง
เพื่อนปั่นไฟอะเพื่อนปั่นไฟอยู่สองคนเลยเจ
หลุดหลุดกูขอร้องแล้วหลุดหลุดโอ้โหไม่หลุดไอ้สัตว์ ที่หมายเลยเบสวงกูจะแตก
ได้อยู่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 เพื่อนปั่นอยู่เจเพื่อนปั่นอยู่
โอ้โหแล้วแม่ง เบส โอ้ยติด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 แล้ว เฮ้ยมันไล่มันไล่มันไล่เฟิงหมินไอ้เบน
เออมึงแก่ดีมึงแก่ดีมึงแก่ดี
เฮ้ยเฮ้ยหัวกูจะระเบิดแล้ว ไอ้เหี้ย
<laughs> มึงอย่าโลกดิมึงอย่าโลกดิ มึงต้องควบคุมสติตัวเองนะเหมือนที่ปานามานะ
ขอร้อง เครื่องนู้นเครื่องนู้นของกูของเครื่องนู้นของกูเบน
เออเออวิ่งมาดิวิ่งมาวิ่งมาวิ่งมา
เบนหัวกูจะแตก เอาออกก่อนไอ้เบนมึงอย่าบล็อกมึงอย่าบล็อกนะกูขอร้องนะกูจะตายห่าแล้ว โอ้โหโอ้โหโอ้โห ไอ้เหี้ยกูจะระเบิดแล้วเบน
เจ ไม่ทันเจโชคดี
ทันทันนะเบน
ไม่ทันไม่ทันเจลาก่อนเจทุกคนดูครับดูเจนะเรียบร้อย
เกม พันเนี่ย
<laughs> เป็นอะไรวะเจเหตุการณ์มันเป็นไงวะ เจเหตุการณ์เป็นไงวะเจ
หัวระเบิดตาย เติม เชื่อเพื่อนหน่อยดิเพื่อนจะตายหาละ เพื่อนไปกระทืบโทเทมพอนสตาร์
เรียบร้อยกูหิวไม่ได้
เพื่อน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 มันเนียนอยู่
มันน่าจะมาฆ่ากูอ่ะเดี๋ยวกูให้เพื่อนช่วยแล้วเดี๋ยวกูว่าตายแทนเพื่อน เฮ้ยมันไม่มาว่ะอ้าวกูสรุปใช่คนเดิมปะ
ไม่ไปไม่ไปไม่ใช่คนเดิมไม่ใช่คนเดิมไม่ใช่ไม่ใช่
ใช่คนนั้นปะพิกเมนปะ ไม่ใช่เหรอคนจีนเหรอ
ไม่ใช่พิกแมน ใช่อันนี้คนคนชื่อแบบแปลกๆอ่ะ เฮ้ย มันไม่ได้เฝ้าวะเนี่ย
ช่วยเลยอะไรกูเจ็บมึงให้เพื่อนช่วยดิ
จังหวะนี้แหละจังหวะนี้แหละน้องเฟิง เบนไปหามึงแล้วเบนออกเลย เฮ้ยกลับมาเทือนอาราว
เดี๋ยว step back นะมัน step back ไป
เอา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 ตีเบสไปทีหนึ่ง
ออกได้
ออกได้ออกได้ออกได้แต่อีกคนนึงอะมันจะออกยังไง
ไอเจมมึงไม่ทำทำบุญใช่ไหมช่วงเนี้ยใช่ปะ
ไม่ทำบุญ บุญมีแต่กำบังมันเข้าใจไหมอีกคนนึงกำลังเปิดประตูกำลังเปิดประตู
เพื่อนอีกคนน่ะเพื่อนอีกคนออกได้ปะเจ
กำลังเปิดประตูอีกฝั่งหนึ่ง
กูยื้อ กูยื้อให้สุดๆละ มันเอา add-on ถอดหัวช้ามาเหรอครับใช่ครับมันเอา
ว่าไอ้นี่ไม่น่ารอดว่ะ
add-on หัวม่วงมานะแต่ว่าคือผมรอดไงเพราะผมหัวชมพู
ไอ้นี่ไม่น่ารอด มันเอาหัวม่วงมาเหรอ
อืม
กูก็หัวชมพูนะ เฮ้ยเฮ้ยทันปะเนี่ยน้องว่าทันปะเฮ้ยโคตรเอาแต่มันไม่มีตายยาก
<laughs> ฐานมีแมว มันไม่กล้าอุ้มหรอกมีแทงหลัง
มีแทงหลังไอ้เหี้ยนะ
<laughs>
คนจีนมันไม่เอามานะ โอ้เกมแม่งโคตรดีเลยหัวแตกตายห่าเฮ้ยมันเป็นสตรีมเมอร์ได้ปะคนฝรั่งเศสไวเบน
ผีอะนะ
เออ
อ่ะโดนนะโดนคลิปนะแต่ว่าไอเจไม่ได้นะเพราะไอเจตาย
มันเป็นสตรีมเมอร์คนฝรั่งเศสเอ้าทำไม stream อ่ะเฮ้ยเขาแจกอินสตาแกรมด้วยนะทุกคนไปถล่มดิถล่มอินสตาแกรมดิ
เอ้าเขาไม่ stream โห เฮ้ย มึงล่าแม่มดเหรอกดดูไม่ได้กดเขาดูไม่ได้กดดูไม่ได้
เออ ไม่ไปถล่มบอกว่า you pay very good
เออพีเวลี่กูดเหรอ
เย็ดแค่ เด็กเมกาว่ะ
โอ้นี่ไงมันจัดฉากเห็นปะมันมันไงมันลดมันลดมันลดตัวจับเวลาแล้วก็แกะยากอ่ะ
เด็กฝรั่งเศสว่ะ
แต่จริงๆถ้าเกิดคนเรามีดวงก็ต้องแกะได้นะจริงๆไอเจเมื่อกี้ไม่มีดวง
โอ้โหเหลือเชื่อ จี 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 ก็ตามคอนเซปต์เกมมันต้องมีคนตายแล้วมีคนรอดนะ
เอ้ยแต่ว่ามึงตายมึงก็คะแนนเยอะกว่าเพื่อนนะถือว่าโอเคอยู่
ใช่ใช่ใช่กูโหดกูโหดไงกูจุกนานอยู่อะเอาจริงๆ